สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับค่าย เอ็ม บี พี แปดแปด ครับผมมาอยู่กับ ค่ายสล็อต พี จี ครับผม มา มาอยู่กับเกมสิ่งอะไรเนี่ย สิ่งมหัศจรรย์ ที่มีชีวิตชีวา แม่นบ่อ่านบ่ทันครับผม มา ก็ห้าร้อยครับผม มือนี้มา สิหมดบ่ หมดก็เบิดครับผม โอ้ย อิหยังมันเตือนหนักหนาครับเนี่ย มา โอ้ ยังครับ ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ โอ้ มาเนี่ย เออ สิบ
いい夢を見た。
เออ ศูนย์บาทก็เอาครับผม อีกเที่ยเนี่ย โอ้ สองตัว โอ้ย เกิดกาด เกิดกาดเลยครับ บ่สำบายครับ อืม มาเนี่ยเป็นหยัง มันก็คักโพดดอก โอ้ย มันเกินไปแล้วดิพี่น้องนี่ มันคักโพด เห็นแต่ว่าก็ บ่แตกให้เลยแหม ดู เบิ่งเบิ่ง โอ้ย มาตั้งหลายตัวบ่แตกเลยวะ พู้น มาสามตัวแตก มันอยู่เป็นสิบตัวบ่แตก อิหยังครับเนี่ย หือ เบิ่ง โอ้ อิหยัง เฮ็ดอูดรูดอาดลาด เออ เบิ่ง เออ บ่แตกเลยพี่น้อง มันคักโพด
これが見たかったの？
เออ แตกศูนย์บาท เอ้า สองบาท เอ้า เออ เบิด เบิด จั่งใดก็เบิดครับผม <laughs> ผมว่ามันต้องเบิดแท้ๆนี่แหละครับผม มา จัดไปเลยครับผม ออโต้สิบครั้งไปเลย มา มันสิร่วงก็ให้มันร่วงไป มันสิรุ่งก็ให้มันรุ่งครับผม มาเบิ่งกันครับ ดู เออ สิบตั้งหลายตัวบ่แตกแหม เออ พุ่นน่ะ โอ้ย มึงคักโพด มึงคักโพดดอก เออนะ แจกศูนย์บาทวันนี้ไหม เออ มันเกิดอีหยังขึ้น โอ้โห มันสิรอดบ่นี่ ไม่ไหวไม่ไหวว่าซั่นมา ปั่นไปน้ำตาไหลไปครับผมโอ้ เรื่องมันเศร้าครับผม มันคักโพดดอก บุ เล่นตาบ่แตกให้เลยแหม เบิ่งแตกเออ เฮ็ดอุยุอะยะ เอ้ย เออเหอะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง นิ่งจนจีเบิดแล้วครับ <laughs> นิ่งจนไม่รู้จะนิ่งยังไงแล้วครับผม มาแหน่มาแหน่วัยรุ่น เออนะ มาเออ ไงอื่นหลายเทียเดี๋ยวสิโมโห เออนะ เออนะ อีกตัวหนึ่งมาไหมมาไหมถ่ายหยังมาทำไมเอออีกทีหนึ่ง มามามาได้แล้วถึงเวลาแล้วเพียงเออสวยงามครับผม เออว่าง่ายๆเออ สั่งได้เป็นก๋วยเตี๋ยวพุ่นแล้ว นี่ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับผม ทำได้แต่ปาม channel นี่แหละครับ <laughs> มามาเบิ่งกันสิบเที่ย มันสิมีอะไรดีบ่ มันสิพอได้ลุ้นจักหน่อยบ่ แต่ปั่นเมื่อกี้ก็ บ่ได้ลุ้นหยังเลยครับ เกลือครับผม น่าเกลียครับผม เอา โอ้บ่แตกซ้ำเอ้ย อุตส่าห์ลุ้นแหม เออบักกะปอม บ่รู้ครับว่าตัวหยังครับเรียกบักกะปอมก็แล้วกันครับ <laughs> หน้ามันเหลี่ยมคือกันครับ มาบ่ล่ะ มาบ่โอ้ย เออดาลุมะครับผม อืม เหลือสามครั้งสุดท้ายครับผม เบิ่งครับเบิ่งได้เจ็ดสิบเจ็ดบาท เออ รางวัลสมนาคุณหรือรางวัลสมน้ำหน้าคุณครับเนี่ย
己の執念に己で打ち勝たなければ意味がない。
เอา ได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละครับผม บ่พูดเยอะครับผม บ่ไหวอีหลี เบิ่งเบิ่ง เบิ่งโอ้ยเบิ่งแม่ จักก็อิหยัง โอ้โห เงียบจ้อยปานหอยในรู <laughs> ร้องเพลงเสยอารมณ์ดีคัก มันคักโพดดอกครับ งั้น งั้นก็พอส่ำนี้แหละครับ ก็ อย่าลืมครับผม ค่าย เอ็ม บี พี แปดแปด ครับผม มีเกมมากมายหลากหลายให้เล่นครับผม ก็ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อยากให้ทำเกมอะไรก็ ลองเม้นมาครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเบิดตูด